大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟัง พบกันในวันนี้เราจะมาเรียนวิทยาลัยภาษาจีนทางอากาศภาคเรียนที่สองบทที่ห้าของแบบเรียนชั้นสูง บทที่ห้าเป๋าเฉียนอีประกันภัยตอนที่หนึ่ง ในบทนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำสนทนาภาษาจีนกลางที่เกี่ยวกับการเดินทางและสิ่งที่มีความจำเป็นต้องดำเนินการในขณะที่มีการเดินทางก็คือการซื้อประกันภัยเรามาดูซิว่าในภาษาจีนนั้นควรจะพูดอย่างไรดี
第五课，保险一课文。飞机票跟旅馆都订好了，行李也都收拾好了，就等动身出发了。
我想我们还该保个旅游平安险。
有这个必要吗？我们不会那么倒霉吧？
不怕一万，只怕万一。保险就是保障。
有道理，现代人应有保险的观念。
第五课保险一บทที่ห้าประกันภัยตอนที่หนึ่งคำว่าเป๋าเฉียนแปลว่าประกันภัยหรือกรมธรรม์อย่างเช่นว่าใหม่เป๋าเฉียนก็คือซื้อประกันภัย ไม่เป๋าเฉียนหรือลาเป๋าเฉียนแปลว่าขายประกันภัยหรือขายกรมธรรม์นอกจากแปลว่าประกันภัยแล้วนะครับคำว่าเป๋าเฉียนยังแปลว่าปลอดภัยอีกด้วยกลับมาฟังช่วงนี้เราจะมาดูความหมายของคำสนทนาในบทนี้ซึ่งเป็นการสนทนากันระหว่างสองสามีภรรยาที่จะออกเดินทางนะครับฝ่ายสามีนั้นได้รายงานความพร้อมให้กับภรรยาทราบว่า飞机票跟旅馆都订好了行李也都收拾好了就等动身出发了ตั๋วเครื่องบินกับโรงแรมจองเรียบร้อยแล้วหรือตั๋วเครื่องบินกับโรงแรมสำรองเรียบร้อยแล้วสัมภาระก็จัดเก็บเสร็จแล้วเพียงแต่รอออกเดินทางเท่านั้น飞机票แปลว่าตั๋วเครื่องบิน飞机ก็คือเครื่องบิน票คือตั๋ว飞机票ก็คือตั๋วเครื่องบิน跟แปลว่าและหรือว่ากับ旅馆ก็คือโรงแรมหรือจะเรียกว่าฟ่านเตี้ยนก็ได้นะครับ飞机票跟旅馆ตั๋วเครื่องบินและโรงแรม都订好了ได้จองไว้เรียบร้อยแล้วหรือว่าได้สำรองไว้เรียบร้อยแล้วคำว่าติ้งแปลว่าสำรองหรือว่าแปลว่าจองนะครับ飞机票跟旅馆都订好了ตั๋วเครื่องบินและโรงแรมได้สำรองไว้เรียบร้อยแล้ว行李也都收拾好了สัมภาระก็ได้จัดเก็บเรียบร้อยแล้ว行李ก็คือสัมภาระหรือว่าสิ่งของที่จะต้องนำติดใส่กระเป๋าไปด้วยในขณะที่มีการเดินทางเรียกว่า行李也都收拾好了ก็จัดเก็บเรียบร้อยแล้วเช่นกัน收拾แปลว่าจัดเก็บหรือทำให้อยู่เป็นที่เป็นทางทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเรียกว่า收拾行李也都收拾好了สัมภาระก็ได้จัดเก็บเรียบร้อยแล้ว 就等动身出发了เพียงแต่รอออกเดินทางเท่านั้น就等แปลว่าเพียงแต่รอ动身แปลว่าเคลื่อนไหวแปลว่าออก出发了ออกเดินทาง就等动身出发了เพียงแต่รอออกเดินทางเท่านั้น ฝ่ายภรรยาบอกว่า我想我们还该买个旅游平安险ฉันคิดว่าเราควรจะซื้อประกันภัยสำหรับการเดินทางไปท่องเที่ยว我想ฉันคิดว่า我们还该买个旅游平安险เรายังควรต้องซื้อประกันภัยสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว还该ก็คือยังจะต้องเป่า个旅游平安险ซื้อประกันภัยสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวคำว่าเป่าในที่นี้หมายถึงว่าซื้อนะครับ旅游แปลว่าท่องเที่ยว平安险ประกันภัยความปลอดภัยในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวเรียกว่า旅游平安险我想我们还该保个旅游平安险ฉันคิดว่าเรายังควรจะต้องซื้อประกันภัยสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว ฝ่ายสามีถามขึ้นว่า有这个必要吗我们不会那么倒霉吧จำเป็นด้วยหรือเราไม่โชคร้ายถึงขนาดนั้นมั้ง有这个必要吗จำเป็นด้วยหรือหรือว่ามีความจำเป็นด้วยหรือ必要แปลว่าจำเป็น有这个必要吗มีความจำเป็นด้วยหรือ我想我们不会那么倒霉吧不会แปลว่าไม่那么倒霉吧โชคร้ายถึงขนาดนั้นมั้ง เราไม่โชคร้ายถึงขนาดนั้นมั้งคำว่าเต่าเหมยแปลว่าโชคร้ายหรือดวงไม่ดี我们不会那么倒霉吧เราไม่ถึงกับโชคร้ายถึงขนาดนั้นมั้ง ฝ่ายภรรยาพูดว่า不怕一万只怕万一保险就是保障หนึ่งหมื่นครั้งนั้นไม่กลัวหรอกกลัวแต่เศษหนึ่งส่วนหมื่นนี่สิการประกันภัยก็คือการคุ้มครองหรือการประกันภัยก็คือหลักประกัน不怕一万只怕万一เป็นสำนวนที่ชาวจีนนิยมพูดถ้าไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่มีความหมายว่าของทุกอย่างควรจะป้องกันไว้แหละดีถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแม้นเพียงครั้งเดียวมันก็จะแย่เรียกว่า不怕一万只怕万一保险就是保障การประกันภัยก็คือการคุ้มครองนั่นเอง保险ก็คือการประกันภัย就是แปลว่าก็คือ保障แปลว่าการคุ้มครองหรือว่าหลักประกันก็ได้保险就是保障การประกันภัยก็คือการคุ้มครอง เมื่อภรรยาพูดเช่นนี้ฝ่ายสามีก็เห็นด้วยโดยบอกว่า有道理现代人应有保险的观念มีเหตุผลคนสมัยนี้ควรจะมีความคิดหรือว่ามีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องการประกันภัย有道理แปลว่ามีเหตุผล现代人แปลว่าคนสมัยนี้หรือว่าคนในยุคปัจจุบัน现代ก็คือในปัจจุบัน 应有保险的观念ควรจะมีความคิดหรือมีทัศนคติเกี่ยวกับการประกันภัย观念แปลว่าความคิดหรือว่าทัศนคติ ครับผู้ฟังหลังจากที่ทราบความหมายของคำสนทนาในบทนี้ไปแล้วต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้ายี่สิบสี่ของแบบเรียนนะครับเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้ศัพท์คำที่หนึ่ง收拾แปลว่าจัดเก็บเก็บกวาดหรือว่าจัดการอย่างเช่นว่า收拾书包下课了เก็บหนังสือใส่กระเป๋าได้เวลาเลิกเรียนแล้ว收拾行李回家了เก็บข้าวของเสื้อผ้าได้เวลากลับบ้านแล้ว请收拾干净กรุณาเก็บกวาดให้สะอาดให้เรียบร้อย收拾残局แปลว่ากู้สถานการณ์ที่ระส่ำระสายหรือว่าจัดการเรื่องที่บานปลายนะครับเรียกว่า收拾残局ศัพท์คำที่สอง动身出发แปลว่าออกเดินทางอย่างเช่นว่า等天一亮我们就动身出发รอให้ท้องฟ้าสว่างพวกเราก็จะออกเดินทางทันที动身แปลว่าเคลื่อนไหวหรือว่าเคลื่อนตัว出发ก็คือออกเดินทาง动身出发แปลว่าออกเดินทางนะครับ ศัพท์คำที่สามเป๋าเฉียนหรือเป่าเก้อเฉียน คำว่าเป๋าเฉียนแปลว่ากรมธรรม์หรือว่าประกันภัยหรือประกันชีวิตส่วนคำว่าเป่าเก้อเฉียนมีคำว่าเก้ออยู่ตรงกลางจะมีความหมายว่าซื้อประกันภัยหรือว่าซื้อกรมธรรม์มีความหมายอย่างเดียวกับใหม่เป๋าเฉียนเหลากงเป๋าเฉียนแปลว่าประกันภัยแรงงาน อี้ว่ายเป๋าเฉียนแปลว่าประกันภัยอุบัติเหตุเหรินโซ่เป๋าเฉียนแปลว่าประกันชีวิต เป๋าเฉียนกงซือก็คือบริษัทขายประกันหรือว่าบริษัทประกันภัย นอกจากแปลว่าประกันภัยแล้วนะครับคำว่าเป๋าเฉียนยังมีความหมายอย่างอื่นๆด้วยอย่างเช่นว่าเป๋าเฉียนเชียงแปลว่าตู้เซฟ เป๋าเฉียนซือก็คือฟิวส์ที่ใช้ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ศัพท์คำที่สี่เป่าจ้างแปลว่าคุ้มครองหรือว่าแปลว่าหลักประกันก็ได้อย่างเช่นว่า把钱存到银行最有保障ฝากเงินไว้ในธนาคารมีหลักประกันมากที่สุด保障劳工的权益是政府的政策คุ้มครองสิทธิและผลประโยชน์ของแรงงานเป็นนโยบายของรัฐบาล ศัพท์คำที่ห้า 观念แปลว่าความคิดทัศนะหรือว่าทัศนคติ อย่างเช่นว่า安全第一是现代人应有的观念ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกเป็นความคิดหรือเป็นทัศนคติของคนในยุคปัจจุบันครับผู้ฟังเวลาในวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสวัสดีครับ